สวัสดีครับ นี่คือรายการเสียงจากพัฒนาชุมชนคนนครปฐมผมอภิชาติสวนประเสริฐ คลิปนี้ขอเสนอเรื่อง ห้า นาทีกับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ถ้าเราพูดเรื่องปัญหาในชนบทเนี่ยอาจจะมีหลายมิติด้วยกัน ทุกเรื่องอ่ะล้วนแล้วแต่จะมีเจ้าภาพที่สำคัญหน่วยงานของรัฐต่างให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหา ที่มีระดับที่แตกต่างกันออกไป ปัญหาอย่างหนึ่งที่หลายหน่วยงานเนี่ยพุ่งเป้าในการแก้ไขปัญหานั้นก็คือ ปัญหาความยากจน จากการตรวจสอบสาเหตุของปัญหาระบุชัดเจนมันมีอยู่หลายระดับด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทัศนคติที่มีการแก้ที่จะมีในการแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง ทัศนคติในการใช้จ่ายเงิน การขาดแคลนเงินทุนในการประกอบอาชีพ หรือแม้แต่เรื่องของการเก็บออม ทั้งหมดเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยสำคัญต่อปัญหาความยากจน กรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยมีแนวทางในการแก้ไขด้วยกระบวนการมีส่วนร่วม ซึ่งเป็นบททดสอบในการปรับทัศนคติที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดปัญหาขึ้น โดยมุ่งเป้าเนี่ยเพื่อพัฒนาคนผลพลอยได้นั้นก็คือเกิดทุนในชุมชน ซึ่งเป็นกระบวนการมีส่วนร่วมนะเราเรียกว่าการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเนี่ยเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แล้ว โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ยุวัฒน์วุฒิเมธี อดีตอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ผู้คิดค้นรูปแบบการดำเนินงานเพื่อให้สอดคล้องกับการพัฒนาคนด้วยการใช้เงินเป็นเครื่องมือ ซึ่งเป็นที่มาของเป้าหมายสำคัญที่อยู่บนหลักคุณธรรม ห้า ประการ ไอ้หลักคุณธรรมเนี่ยมันก็ควรที่จะเกิดขึ้นกับการบริหารงานไม่ว่าจะเป็นกลุ่มองค์กรหรือแม้แต่ชุมชน อันได้แก่ หนึ่ง ความซื่อสัตย์ สอง ความเสียสละ สาม ความรับผิดชอบ สี่ ความเห็นอกเห็นใจกัน แล้วก็ ห้า ความไว้วางใจกัน ด้วยคุณธรรมนี้เนี่ยสมาชิกก็ต้องปฏิบัติตาม ด้วยการให้สัจจะในการส่งที่สามารถจะส่งได้ในแต่ละเดือน เราเรียกการส่งเงินนั้นว่าเงินสัจจะ ด้วยการด้วยระบบการบริหารเนี่ยนะมีการจัดตั้งคณะกรรมการบริหารกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตขึ้นเพื่อมาทำหน้าที่การบริหารกลุ่ม ซึ่งมีองค์คณะประกอบไปด้วย สี่ คณะด้วยกันนั่นก็คือ หนึ่ง คณะกรรมการอำนวยการ มีหน้าที่บริหารระบบเอกสารบัญชีควบคุมระเบียบจัดการประชุมขึ้น สอง คณะกรรมการเงินกู้อันเนี้ยดูแลเรื่องการพิจารณาเงินกู้วงเงินกู้ให้แก่สมาชิกได้กู้ยืมไป สาม คณะกรรมการตรวจสอบเนี่ยดูแลเรื่องการตรวจสอบการใช้จ่ายเงินของกลุ่ม การติดตามการใช้จ่ายเงินของสมาชิกที่กู้เงินไป เพื่อรักษาสถานะความมั่นคงของกลุ่มนะ สี่ คณะกรรมการติดตามดูแลเรื่องการติดตามผลการดำเนินงานรายงานผลประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานเพื่อเพิ่มยอดจำนวนสมาชิกหรือว่าแม้แต่การเพิ่มเงินสัจจะ สมาชิกเนี่ยมีอยู่สามลักษณะด้วยกันหนึ่งก็คือสมาชิกสามัญ อันเนี้ยไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยหรือแม้แต่สถานะเลยนะ สอง สมาชิกวิสามัญอันได้แก่กลุ่มองค์กรที่มีขึ้น ซึ่งอาจจะนำเงินมาฝากในรูปของสัจจะสะสมพิเศษนะ แล้วก็สามสมาชิกกิตติมศักดิ์อันได้แก่สมาชิกที่เข้ามาเป็นแรงบันดาลใจให้แก่สมาชิกโดยทั่วไป อันนี้เขาไม่หวังผลตอบแทนนะ การฝากเงินเนี่ยมีอยู่สองรูปแบบด้วยกันนั่นก็คือ ฝากในลักษณะเงินสัจจะ กล่าวคือการฝากเงินคงที่ตลอดจนถึงเวลาที่กติกาหรือระเบียบเนี่ยกำหนดให้มีการเปลี่ยนเงินสัจจะได้ เพิ่มหรือลดก็ได้ตามแต่กำลังการเก็บของแต่ละคนที่สามารถเก็บได้ อีกรูปแบบหนึ่งนะเขาเรียกว่าฝากสัจจะสะสมพิเศษอันนี้ฝากเป็นครั้งเป็นคราวนะ ธุรกิจต่อเนื่องของกลุ่มเนี่ยมีมากมายเมื่อเราเก็บเงินมาพอสมควรนะมีเงินพอสมควรแล้วก็ต้องนำเงินนั้นเนี่ยมาเพื่อประโยชน์แก่สมาชิก นะธุรกิจต่อเนื่องนั้น ได้แก่นะครับยกตัวอย่างนะ หนึ่งนิยมกันมากที่สุดนั่นก็คือการปล่อยกู้ให้แก่สมาชิก นะ ศูนย์สาธิตการตลาดหรือว่าศูนย์หรือศูนย์ร้านค้าชุมชนศูนย์ที่ศึกษาเรื่องระบบการตลาด นะปั๊มน้ำมันยุ้งฉางธนาคารข้าว ถ้าผลตอบแทนที่ได้มาจากธุรกิจต่อเนื่องแล้วเนี่ยนะครับ เขานิยมเอามาทำอะไรกันนะเขาก็นิยมเอามาปันผลกัน เฉลี่ยคืนตอบแทนคณะกรรมการ เป็นสวัสดิการให้แก่สมาชิกหรือแม้แต่เป็นสวัสดิการให้แก่สังคมเลยนะ นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่ระเบียบเขากำหนดเอาไว้ การจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เนี่ยต้องทำยังไงอ่ะ หนึ่งจะต้องสร้างอุดมการณ์ร่วมกัน ทั้งหมดเลยต้องมีอุดมการณ์ว่ากลุ่มออมทรัพย์เนี่ยเป็นประโยชน์ สองก็คือกำหนดเป้าหมาย เป้าหมายในการจัดตั้ง อาจจะเป็นคนที่กำหนดเนี่ยอาจจะเป็นผู้ที่จัดตั้งนะครับ เป้าหมายนั้นประกอบไปด้วยนะครับ ครัวเรือนที่ตกเกณฑ์จปฐข้อยี่สิบสามเรื่องการเก็บออมหมู่บ้านโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงหมู่บ้านกองทุนแม่หรือหมู่บ้านอื่นๆนะที่สมัครใจ กลุ่มองค์กรก็ได้นะ นะสามก็คือจัดเตรียมเอกสารสี่นะครับจัดการประชุมเพื่อสร้างความเข้าใจให้กับกลุ่มเป้าหมาย นะครับเมื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันแล้วใครสมัครใจก็เขียนใบสมัครกันกำหนดวันเวลาในการเก็บเงินสัจจะ คัดเลือกคณะกรรมการขึ้นมาดำเนินการเปิดบัญชีธนาคาร จัดทำระบบบัญชีจัดทำระเบียบกำหนดธุรกิจต่อเนื่องในอนาคต นะครับรายงานผลประชาสัมพันธ์ เพื่ออะไรเพื่อเพิ่มยอดสมาชิกเพิ่มจำนวนเงินกู้ ครับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเนี่ย มีรูปแบบการกระบวนการในการที่จะพัฒนานะ โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมเป็นสำคัญในการพัฒนาคนนะ พัฒนาชุมชน ให้เกิดความยั่งยืน โดยใช้เงินเป็นเครื่องมือ ครับสวัสดีครับ